ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เดือน เดือนธันวาแล้วยังมีให้ยายเก็บ <laughs> พกกระปุกกะปิมากินใต้ต้นอีก น้ำเยอะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ วันนี้ วันนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมง ยี่สิบนาทีนะคะ อากาศมันดี ดูดิ ไม่หนาวเท่าไหร่ ก็หนาวอยู่นะ ประมาณห้าหกองศา แต่ว่าแดดมันออก ก็เลยจะพา เอฟ ซี เดินชมสวนเดินเล่นนะเพื่อนๆ อยู่แต่ในบ้านเนาะ อยู่แต่ในบ้านเผาไฟผิงแล้วก็ อากาศมันไม่ไม่ไม่บริสุทธิ์ ยายกำลังคิดอยู่ว่ามันจะออกไหมอากาศ กำลังคิดว่าจะตัดตัดกุ้ยช่ายแล้วก็เอาอะไรมาครอบ เผื่อมันจะขึ้นมาใหม่ว่ามันจะขึ้นไหม แต่ว่ามันไม่เห็นมีเขียวๆ เห็นแฟนยายบอกอากาศสองสามองศาเนี่ยหญ้ามันขึ้นนะอืม เดินไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในสวนนั่น ถ้าเห็นไอ้นั่นน่ะ ยอดยอด เอ่อ ต้นฝันสิงโตนะเพื่อนๆ อยากกินแกงอ่อม <laughs> โอ้อากาศดีมากเลยวันนี้ ยายถ่าย กลับข้างให้ดู ดูดิ โอ้ยแดดออกอย่างนี้ เดี๋ยวหาเก็บแอ้ปเปิลกัน เก็บแอ้ปเปิล นึกถึงเมื่อเช้าไปไปซื้อของกลับมา ไปซื้อของกลับมาเห็นป่านะ อยากนึกถึงกระเทียมป่านะเพื่อนๆ เฮ้ยเมื่อไร เมื่อไรกระเทียมป่าจะออก <laughs> กินส้มตำนะ ดูก่อนลูกนี้มันยังเปรี้ยวอยู่ไหม อยากกินเปรี้ยวๆอ่ะ เดี๋ยวก่อน ต้นนี้เปรี้ยวอยู่ แล้วขอเก็บก่อนนะ ขอเก็บลูกสวยๆ วันนี้พกกระปุกกะปิมาด้วยนะ พริกเกลือมาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวหาลูกสวยๆเปรี้ยวๆก่อน นี่ ใส่กระเป๋า เก็บใส่กระเป๋าเนี่ย วันนี้เดินเล่น เดิน เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ ไอ เอฟ ซี เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ อันนี้ไม่ค่อยกรอบแต่ว่า มันออก มันออกความเปรี้ยวยังอยู่ อยู่จะจิ้มพริกเกลือ เอากระปุกกะปิมาด้วย <laughs> อากาศแบบนี้เดินเล่นแต่ในสวนก็พอแล้วเนาะ ไปไปดูพี่หมื่นทำอะไร อากาศดีๆแบบนี้ <laughs> แฟนยายแกไม่อยู่ในบ้านหรอก แกก็มาหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อย ทำวันละนิดทำวันละหน่อย เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดู ยายไม่ทำหรอก <laughs> ขี้เกียจ <laughs> หมดหน้าแล้ว หมด หมดสวนแล้วยาย นี่จะถ่ายให้ดูนะ ขน ขนเอ่อไอ้นี่ ออกมากองไว้เป็นปุ๋ยหมักเนาะไอ้ นี่ไง ตรงที่เป็ดอยู่ไงนี่คานตรงที่เป็ดตรงที่ห่าน เห็นไหมตอนที่เราให้อาหารเขาให้ไปให้มามันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเห็นไหมเนี่ย ก็มัน มาเอาออกเห็นไหมตรงนี้มันเปียกๆมันเปื่อยมันก็จะคล้ายเป็นปุ๋ยหมักตรงที่ไหนไม่ไม่เปื่อยเงี้ย ก็คือเอาออกแล้วก็ไปกองไว้ตรงเนี้ย
Komm, verschwinde!
<laughs> แล้วก็มากองไว้ตรงนี้นี่ไง เดี๋ยวปีหน้าก็เป็นปุ๋ยเฮียตรงนี้เห็นไหมที่เรากองไว้ มัน ขยะในบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะนี่แหละมีคนถามว่ายายใส่ปุ๋ยอะไรก็นี่แหละปุ๋ยของยายเนาะ มีคนถามว่าทำไมไม่ให้เอาแอปเปิลอะไรเนี่ยที่มันร่วงมาทำเป็นปุ๋ยหมัก โอ้เพื่อนๆไม่ขยันหรอกแค่นี้ก็เยอะแยะแล้วนี่ เนี่ย ตรงที่แกะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ ตรงไก่อีก ข้างในข้างในข้างในนั้นก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ ตรงข้างในนะ เนาะตรงนี้ก็เหลือตั้งเยอะนี่ ตรงนั้นมันไม่เปียกไงมันอยู่ใต้ต้นสนเนาะเพื่อนๆมันก็เลยแบบ ไม่เปื่อย เนาะ
Sehr trocken hier, Bäume.
Ja, wenn nass siehst du hier nass, dann schön verfault, ne?
Vorne ist verfault. Regen drauf kommt.
แฟนยายกำลังพูดอยู่ว่ามันมันไม่เปียกไงมันก็เลย ไม่ ไม่เปื่อย เนาะอากาศดีมากเลยวันนี้นะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะดีขนาดนี้ มาเพื่อนๆ <laughs> มานั่งยองๆกินแอปเปิลก่อนนะ ไหนละแอปเปิลอู้เยอะมากเลยต้นนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยเพื่อนๆ เก็บ ต้นนี้เหลือเยอะไหม <laughs> แอ้ปเปิ้ล ต้นนี้หวาน ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือหรอกหวาน ไม่น่าเชื่อ ว่ามันยังอยู่อีก เราไม่เคยอยู่นะเรือนเนี้ยไม่เคยอยู่นี่แต่ว่า ข้างบ้านก็ยังพูดเลยบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าแอปเปิลยังอยู่ ต้นนี้น่าจะอยู่นานเพราะว่าเวลาเราเก็บเราจะรู้เลยมันยังเหนียวอยู่ เนี่ยเวลาเราดึง ไอ้ต้นที่ยายพาเก็บมาเมื่อกี้ อาจจะร่วงก่อนเพราะว่า เวลาเราเก็บ มันร่วงง่าย เนี่ยต้นเนี่ย ต้นที่ยายเก็บมาจากทางโน้น รสชาติมันจะเปรี้ยวเพื่อนๆวันนี้พกกะปิกระปุกกะปิมากินใต้ต้นแอปเปิลนะคะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ เดือนเดือนธันวาแล้วยังมีให้ยายเก็บ <laughs> พกกระปุกกะปิมากินใต้ต้นอีก น้ำเยอะ อืม ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เอามาจิ้ม มาสูดอากาศบริสุทธิ์ พวกนี้หวาน อันนี้เปรี้ยว สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวเนาะ อร่อยอร่อย ไม่มีอะไรทำพา เอฟ ซี มากินแอปเปิลจิ้มกะปิ <laughs> ปะ อืม อยากกินอีก ดูลูกนี้เขียวๆ จะเปรี้ยวไหม หวาน ไม่อร่อยหวาน กินเปล่าๆอร่อย จิ้มพริกเกลือไม่อร่อย จิ้มพริกเกลือต้องต้นทางนู้น เนื้อมันฟูๆ อันนี้เนื้อมันแน่นๆ อืม อืม ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ <laughs> เพิ่งกินข้าวมาเองนะเนี่ย ไปเพื่อนๆเข้าบ้านแล้วหนาวแล้วอยู่นาน ถ้าทำงานมันมันไม่หนาวหรอกแต่ว่าถ้าเราเดินเล่นอย่างนี้ มันหนาวเนาะ มันอากาศดีมากเลยนะอยากมานั่งเล่น <laughs> นั่งเล่นนอกบ้านปูเสื่อนั่งเล่น <laughs> มันมันไม่ได้มันหนาว ถ่ายคลิปนั่งกินส้มตำนอกบ้านอันนี้ไงเมื่อกี้ยายกำลังจะบอกว่ายายกำลังคิดคิดว่ายายจะ เอาไอ้นั่นมา กรรไกรมาตัดต้นกุ้ยช่ายแล้วก็ ให้เขาขึ้นใหม่ มันไม่ใช่เนี่ยมันมันก็ ไอ้นั่นตายไปเลยเนาะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราตัดแต่มันก็จะขึ้นมาใหม่อันนี้มันไม่ใช่ มันตายไปหมดแล้ว เนาะเดี๋ยวปีหน้ามันค่อยออกมาใหม่ ไปเพื่อนหนาวแล้วคิดถึงคิดถึง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้ก็ที่เดิมๆนั่นแหละแต่ถ่ายทอดบรรยากาศ <laughs> ดูดิตรงนี้นี่หญ้านี่ เขียวสวยเลยนี่ดูดิเพื่อนๆเนาะ ปกติทุกปียายกลับมานะ หญ้ามันจะ ไม่เขียวอย่างนี้เลยมันจะ ตายแบบนี้นะนี่อันนี้มันดูดิ แบบอากาศมันยังไม่หนาวเต็มที่นะเพื่อนๆดูดิ หญ้ามันยังเขียวกระจีอยู่เลย